อย่างเดียวก็บ่ได้ต้องเอาอาชีพเสริม
ครับ อืม
ปาล์มอย่างเดียวกับปีนึงเดือนหนึ่งเนี่ยสองครั้งตอนนี้อาทิตย์ละ
อืม อาทิตย์ละครั้งเนาะ
ครั้งหรือสองครั้ง
ครับผม
กล้องเบลอเธอถือท่วมบ้านท่วมเมือง
สงกรานต์ก็ พระหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า7,000นะพระหนึ่งนะ
เป็นรายได้เสริมค่อนข้างดีนะครับ มีรายได้ตกหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็7,000 บาท ต่อราย
ตอนแรกก็เฮ็ดแบบว่า น้อยๆนะบัดนี้ไปตลาดเขาก็ ว่ามีหลายบ่ก็เลยพากันเริ่มเฮ็ดเป็นกลุ่ม
อ๋อ
ซอยกันนะแปลงนี้ตัดของเจ้าแปลงนั้นตัดของเจ้าแปลงนั้นเฮ็ดคนเดียวมันเฮ็ดบ่ได้
อืม อืมแม่นแม่นแม่น
สินค้ามันหลายเจ้าคิดเบิ่งว่าเทื่อละ100มัดนี่
อืมนี่คือเตยดอกไม้เนาะ
เตยดอกไม้เตยน้อย
อืมเตยดอกได้ทั้งปาล์มได้ทั้งเตย ถือว่าอยู่ได้เลยนี่ครับ
ลงมาถึง5 บาทแต่ว่าเตยพระนี่ ก็แต่พูด เตยพระนี่อันละ50สตางค์เขาเอิ้นร้อยละห้า
อืมขั้นเตยพาดีอัน50
แต่ว่าหน้าแล้งนี่เขาก็เพิ่มให้อยู่เป็นร้อยละ 70หรือแล้วแต่ฤดูกาลมัน
อืมอืมอืม แต่ว่าขั้นเตยใหญ่นี่8 บาท
8 บาทถึง10 บาท
อ๋อ8 บาทถึง10 บาทขั้นเตยกลางนี่ประมาณ7 บาทต่อโล
อยู่ตามฤดูกาลบางเทื่อหน้าฝนมันก็หลาย
อ๋อ อืมอืม
มันก็ลดต้นทุนก็ว่าปลูกในป่าปาล์มเฮาก็ต้องใส่แสลม
แม่นอยู่บ่ต้องหาแนวกันแดดได้เลยเนาะ
มันต้องการหก
โอ้ อ่อนซ่อน
แต่ละคนมีเนื้อที่6-7 คนนี่เอาคนละ3 ไร่ก็พอ
โอ้แม่นอยู่
บ่ต้องเอาหลายแต่ว่าดูแลแบบให้ทั่วถึง
ครับ
แต่เต้ยใหญ่นั่นเขาสิตามแม่ค้าภูเก็ตนั่นก็ทั้งเป็น100 โล
อืม
บางทีก็200 โลเพราะว่าแล้วแต่ผู้ใดสิสั่งนะ
อืม
แต่ละออเดอร์ละน้องนี่สิเป็นเต้ยขนาดกลาง
ครับครับ
กับเต้ยดอกไม้ส่วนมากส่งละน้องเต้ยดอกไม้ส่งหลาย
ครับครับ ขั้นกับขั้นเตยดอกไม้นี่ก็
สิส่งละน้อง เต้ยใหญ่อะส่งภูเก็ตกับไอ้
อืม
เกาะสมุย
ครับปลูกได้2 ปี
ค่ะ
เตยกับเตยยังงามอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเตย ก็อยู่ที่เฮาสิเลือกว่าสิตัดเตยกลางหรือว่าเตยดอกไม้เนาะ อืม
มันแล้วแต่ออเดอร์มากถ้า
ครับครับ
ยึดตัวนี้ก็ได้ตัดตัวหน่อยนี่ตัวนี้ตัวหน่อยสุด
อืมอืม อืม
ตุ๊จีนี่500กว่ามัดผู้นั้น
มันบ่ยัง
ไอ้วังตัวจีนน่ะ
เขาพ่อคอยน่ะ 500
อ๋อ อืม ไอ้
500กว่า
ไอ้ช่วงไหนที่มีออเดอร์สูงสุด
ตุ๊จีนนี่ล่ะ
ว่าก็เป็นช่วงตัวจีนเนี่ย
สงกรานต์นำ
บางที 2-3 มือมานี่เจ้าบ่มาก่อนตุ๊จีน
อืมอืม
สงกรานต์นั่น
ว่าตัดกล้องเบลอเธอถือท่วมบ้านท่วมเมือง
สงกรานต์ ก็ออเดอร์หลาย
ของสงกรานต์ก็มีออเดอร์หลายแม่นบ่
คอยบ่ได้พักได้ผ่อนเลยนี่ตอนนี้ต้อง
อ๋อ เด้
บำรุงอย่างคักเลยคือใส่ปุ๋ยมือว่านนี่ใส่ไปแล้ว
อืม อืม
คือที่เอาออเดอร์สงกรานต์อีกเทื่อนึง
อ๋อ
อีก
อีกแปลงหนึงก็
แป้งนึงก็ไว้เต้ยใหญ่คือเฮาสิบ่ต้องไปแตะมันมากมายแต่ไปแตะมันหลายมันก็สี
อ๋อ เออเออเออ อืม
เป็นมันสิเลี้ยวมันสิบ่ได้ใส่ของตัวนี้
อืมอืมอืม
ถ้าตัดดูมันสิได้ใส่ของตัวนี้
โอ้แต่ แต่ว่าขั้นตัดดูด้วยมันสิได้เป็น
มันสิได้เตยหน่อยได้ใส่ของเขา
ก็สิได้เตยน้อยสิได้ใส่กลางแต่ว่าขั้นน่ะ
แต่ ถ้าบ่ตัดมันสิได้เป็นเตยเลี้ยว
อืม
มันสิเป็นเตยใหญ่ไปเลย
อ๋อ
มันสิบ่ได้เตยหน่อย
ครับ
มัน
แต่ว่าขั้นตัดดูเขาก็ได้เป็นเตยน้อยเป็นเตยดอกไม้ไป
นั่นล่ะ
อืม
แต่ที่ว่าจงไว้เป็นจอมยอมยอมยอมอันใหญ่อันหน่อยนี่คือว่าเอาไว้ ไอ้แบบว่าสวนปุ่นเตยใหญ่มันบ่งาม
อืม
ก็มาเอาตัวนี้ไปใส่
อืม
มันเขียวแน่นะมันก็สิผสม
เออเออ
ใบผักพื้น
ผสานกันไป
อ่าโอเคโอเค
บ้าน
มันเขียวมันก็สิหาย
ครับ
กำลังเกิด
พวกผักพื้นบ้านก็มีบ่ครับ
ครับผักน้ำผักใบส้มใบมะกรูด
อืม
อย่างแบบนี้แหละครับ
อืม
เอาแต่ของบ้านๆไปขาย
ครับผม
เอาแต่ของพื้นที่ที่นี่ เอาของแปลกๆไปขาย
แล่นพักแบบนี้โดนยังครับเนี่ย
แลนมา10กว่าปีแล้วครับ
โอ้ 10 กว่าปีแล้วครับ
ครับผม
โอเคครับ
10 กว่าปีแล้ว
โอ้เต็มรถเลยเนี่ย
เอาสลัดมาเอาหลายเก็บมืออีกมือ อันนี้จ้าไปตี เตย หน่อย เอาไว้เตยไง
โอ้ยสองรอบนี่ใบอย่างใหม่ได้ลงใส่ว่าใส่เตยรอบไอ้ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะใช่ไหมติดผลมาหนักๆเออ
บอกเขาอยู่แหละว่าอากาศนี่ปลายใบมันนะ
ปลายใบใหม่
มันจะมีอาการแบบนี้แหละไม่เป็นไรแต่งได้เขาว่านะ แล้วก็คลิปปลายมันออก
มันแหลมแหลมมันไปเชิงนาเกลียด้
โอ สุดยอดเลย
เป็นรถ
ไม้แห้งรอบแรกใส่หลายกล่องเดี๋ยวมันหายไปมือเดียวนั่นที่
ที่ว่าฝนมาเราไปใส่บัดนี้ฝนหนีนะ
เออ เออ
ถ้ามันหัวเล็กเขาก็
อืม
ไอ้ฝ่ายผลิตใส่เพิ่มไปก็ว่าน้ำหนักอยู่ประมาณ5 กิโล
อืม
เว้นว่าหัวใหญ่สิใส่หน่อยก็ว่านับร้อย
ก็
ถ้าน้ำหนักมันได้ก็โอเคถ้าหัวน้อยเขาก็ให้เขาเพิ่มให้อีก
ครับหมายถึงว่าไอ้ มัดหนึ่งนี่ป้อนจะหัวครับหรือว่ามันเป็นโล
ก็ว่า100เป็นบรรทัดฐาน
อืม
ที่ถ้า100เราน้ำหนักมันเบามันมาล่ะ
ครับครับครับผม
ก็เฮ็ดเพิ่ม
อืมอืม
กำใจตื้มไปอีกอย่าให้ขาด5
อืม
กิโล
โอ้ ครับต่อมัดหนึ่งเมื่อครับ
ครับผม
โอเคครับ ตะไคร่งามครับ
เดี๋ยว ขึ้นหน้ารถจะไปแล้ว <laughs>
ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
โอ้ โอ้แลนเพิ่นก็แลนมา10 ปีแล้ว